มา เจ สวย ขอต่อ นั่นแหละ ไปต่อนะ ครูซัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะกลับมาแก้แค้นสาวถ้ำกันหน่อย มา เดี๋ยวเราจะซื้อฟีเจอร์ที่ สี่ร้อย บาทนะ
Okay.
ไปฮะ ไปดูกัน ขอแบบปังๆหน่อยเถอะ สวยครับดอกนี้ โอ้โห ไม่ต่อ วันนี้ขอกำไรหน่อยเถอะ ครั้งที่แล้วนี่แค้นมาก ทำไว้แสบเลยนะครั้งที่แล้ว เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอ โอ้โห เอาจริงดิ โอ้โห สีเขียวมาได้แค่นั้นอะ โอ้ตาย เราจะมาแก้แค้นหรือว่าจะมาทำให้แค้นกว่าเดิมวะ ซื้อแม่งหกร้อยเลยปะ ขอคืนเถอะ ดอกเนี้ย หืม โอ้ยสวย ไปดิ โอ้โห ไม่ต่อวะ คูณสี่นะ โอ้ย อีกห้าครั้ง คิวมา คูณหก โอ้โห สงสัยจะเสียฟรีว่ะ อีกสามรอบ หน้ากากม่วง สวย โอ้โห นิ่ง นิ่งเลย ไป เค วาย ต่อ ตะกร้า เอ้ย มันคือตะกร้าปะ สีเขียวอะ ไม่รู้ว่าผมเห็นเป็นตะกร้านะ โอ้โห เรียบร้อย ยับ อีกรอบไหม ไป หกร้อยเลย วัดใจ ครั้งสุดท้าย มา เจ สวย ขอต่อ นั่นแหละ ไปต่อนะ ครูซัน คูณแปดแล้วนะ เหลือเก้ารอบ มาเหอะ หื อ มังเล่นผมแล้ว โอ้โห ไม่มาเลย สั่นด้วย เรียบร้อย จบ พอ หนี ช่างมันละ เก็บทุนไปเล่นเกมอื่น ไม่ไหวว่ะ สู้กับมันไม่ได้จริงๆ โอเคครับ วันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ